สวัสดีครับผมอยู่กับรถดีเดย์นะครับวันนี้ นี่มาดูสิผมมีอะไรมาฝากนะครับวันนี้ฝากพี่ๆนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยโปรด่วนโปรใหม่อยากให้พี่ๆได้ดูกันตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยคันนี้นะครับผมเอามาให้พิเศษดูฮะข้างอะไรลอยอยู่ด้านหน้าล้อแม็กนะครับผมมอเตอร์ไซค์ นะครับของพวกนี้เนี่ยจะเป็นของแถมสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตแต่ใครไม่มีเครดิตผมช่วยดาวเลย เดี๋ยวผมช่วยดาวไปเลยนะครับช่วยลดยอดจัดไปเลยเดี๋ยวมาดูราคา เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคันนี้เป็นกระบะแคป เป็นราคาพิเศษแล้วกันคันนี้พิเศษจริงๆแล้วเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามี detail รายละเอียดกันบ้างนะครับรถดีเดย์อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับร้านเปิดทุกวันพี่ๆสามารถเข้ามาดูรถชมตัวจริงได้เลยแล้วก็เช็คประวัติกันเลยฮะแล้วก็ test drive แล้วก็ของแถมที่รออยู่ด้านหน้าพี่นะครับใครมีเครดิตเนี่ยรับไปได้เลยเดี๋ยวผมจะบอกท้ายไลฟ์สดนี้นะครับว่าพี่ๆจะได้อะไรไปบ้างโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ Revo คันนี้ ตัวนี้นะครับเป็น Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ เครื่องดีเซล วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับตัวนี้จัดให้เลยเป็นหน้าเดิมๆนะครับมีเบรก เอ บี เอส เรียบร้อยฮะดูประวัติรถครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยประแจใดๆทั้งสิ้นรอยปั๊ม Toyota ลึกๆแบบนี้นะครับของเดิมโรงงานตัวนี้นะครับสวยงามสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับยังอยู่เลยตัวนี้นะครับสามารถการันตีได้เลยนี่ฮะ การันตีได้เลยสติกเกอร์เดิมครับคันนี้ประวัติสวยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมโรงงานดูคานหน้าครับคานหน้าตัวนี้เป็นคานหน้าเดิมๆนะครับมีแค่รอยยางรอยปิดฝากระโปรงเท่านั้นนะครับหม้อน้ำเดิมๆสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย nameplate อยู่ที่เดิมนะครับผมน็อตฝากระโปรงข้างซ้ายก็ไม่มีรอยประแจเช่นเดียวกันนะครับคันนี้การันตีได้เลยว่าประวัติสวยนะครับผมมาดูกันต่อฮะตัวนี้นะครับเป็นหน้าเดิมๆไฟฮาโลเจนส่องสว่างแน่นอนนะครับได้ล้ออัลลอยเอ้ยได้ล้อกระทะนะครับตัวนี้เป็นล้อกระทะเดิมๆเพราะคันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับใครอยากได้ล้อแม็กที่ลอยอยู่นะครับผม add ไลน์มาเลยนะครับ S I R O A D D D A Y มาดูฮะตัวนี้เป็นแคปเปิดได้ใช่ไหมครับประวัติรถเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ต้องโชว์ รีโว่คันนี้ครับประวัติสวย ประวัติเราสวยทุกคันดูเม็ดอาร์คครับไม่มีรอยซ้อนไม่มีรอยแต้มเกินนะครับเหล็กประกบสามแผ่นตรงๆ ดิ่งเลยตัวนี้ ประวัติสวยแน่นอนตัวนี้เป็นงาน robot นะครับผมเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับการันตีได้เลยครับว่าคันนี้ประวัติสวยนะครับผมพี่ๆออกไปใช้งานเนี่ยสบายใจได้เลยรถของเราการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะภายในกว้างๆเดี๋ยวค่อยไปดูกันมาดูสีด้านหลังกันบ้างนะครับตัวนี้ เสียงเหมือนกันหมดเลยอีกรอบไหมฮะ เสมอกันหมดนะครับตัวนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าประวัติเป็นยังไงนะไฟท้ายก็เดิมๆนะครับด้านหลังนี้ได้มาแล้วนะครับมาดูด้านขวาต่อ สีเหมือนกับด้านซ้ายเป๊ะเลยนะครับตัวนี้การันตีมาแล้วนะครับกับประวัติสวยๆเพราะว่ารถเราคัดคุณภาพมาอย่างดีมาดูภายในครับ เลขไมล์คันนี้ก่อนเลยดีกว่าเป็นปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหม มาดูไปพร้อมกันเลขไมล์ สองแสนสามพัน โลเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้เดิมโรงงานเลยตัวนี้สามารถเช็คได้เลยว่าเราไม่มีการกรอไมล์วิทยุเนี่ยเป็นบลูทูธเรียบร้อยคันนี้มันเป็นราคาพิเศษนะต้องดูกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้พลาดเกียร์ธรรมดาห้าสปีดเบาะผ้าเดิมโรงงานแบบนี้ นี่ครับพี่ๆโอ้โหแคปเปิดได้ด้วยวิทยุเนี่ยเพราะมากแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ข้างในเนี่ยก็สะอาดไม่มีรอยอักขระหรือรอยยันหลวงพ่อแต่อย่างใดเบาะเดิมๆปีกแน่นๆแบบนี้ครับเด้งสู้มือเลย ตัวนี้การันตีให้เลยว่าปีกไม่มีล้มนะครับข้างหลังก็กว้างขวางพื้นที่จะสอยเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะพนักพิงเนี่ยมีมาให้ครบไม่เจ็บหลังนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเหมือนผ้าเป็นเหมือนฟองน้ำอยู่นะครับก็จะไม่เจ็บหลังนะครับสำหรับคนที่นั่ง ในแคปนะครับประวัติข้างข้างขวาก็สวยๆเช่นเดียวกันนะครับ น็อตฝากเอ่อน็อตเอ่อน็อตแคปนะครับน็อตประตูแคปไม่มีรอยแกะไม่มีรอยกุยเลยข้างนี้ก็เป็น ตรงดิ่งเลยฮะดูริ้วรอย ถ้าโดนชนนะไม่มีหรอกแบบนี้ต้องบิดเบี้ยวแล้วนะครับอย่างนี้ต้องบิดเบี้ยวแล้วถ้าโดนชนคันนี้การันตีประวัติสวยเลขไมล์แท้นะพี่ๆแล้วราคาพิเศษเลยของแถมอยู่ด้านหน้าเลยมีล้อแม็กมีมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็ใครไม่มีเครดิตผมช่วยผ่อนแล้วกันคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมย้ำอีกที สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ว่าใครเครดิตดีนะครับผมรับไปเลยเงินช่วยผ่อน สองหมื่น หรือเลือกรับเป็นล้อแม็กหรือมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ได้หรือถ้าใครมีดาวอยากผ่อนถูกลงคันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆอ่าแต่ถ้ามีดาวอ่าคันนี้น่าสนใจ ถ้ามีดาว สามหมื่นห้าพัน คันนี้ผมลดยอดจัดให้ไปเลย ห้าหมื่น บาทจะจัดไฟแนนซ์เพียง สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่พี่ดาวมาเพียง สามหมื่นห้าพัน รถจะจัดไปเลย ห้าหมื่น บาทคุ้มค่าคุ้มราคาเหลือเกินคันนี้นะครับได้ทั้งของแถมได้ทั้งโปรโมชั่นช่วยดาวช่วยผ่อน อีกทั้งยังมีเงินกลับบ้านให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีเครดิตเดี๋ยวจิ้มได้เลยใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่รถดีเดย์อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับมาได้เลยร้านเปิดทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้าน add ไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ โอ เอ ดี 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 เอ วาย หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 จะได้รถสวยๆคุณภาพดีและโปรโมชั่นเด็ดๆของแถมโดนๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยสวัสดีครับ